สวัสดีครับ วันนี้มาดู ชุดกรองนะครับ ที่ใส่ไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนเนาะ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ไส้ตัวนี้ก็จะ แดงๆตาม พื้นที่นะครับแถวบุรีรัมย์แถวเสิงสาง ไส้ในก็ยังเหลืองเหมือนเดิม ถือว่าเก็บโอเค แล้วก็มาดูที่ผ่านกองเปียกผ่านกองเปียกมาแล้ว <coughs> สะอาดมาก แทบจะไม่มีเลยฝุ่น เป่าดูก็ไม่มีฝุ่น ก็ถือว่าโอเคครับ สองชั้นอย่างนี้หายห่วงแน่นอนครับผม วันนี้ลูกค้าก็ให้มาเปลี่ยนชุดเทอร์โบ การทำงานจะได้ดีขึ้นเพราะว่า ไปลองทำงานแล้วไม่ไหว เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวมา รีวิวกันอีกทีนะครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ชุดเทอร์โบ ประกอบแผงประกอบอะไรเข้าเหมือนเดิม เนี่ยจุดจุดยึดท่อเราจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยก็คือน็อตใต้เขามันจะมีอยู่สองตัวมันจะเป็นเหมือนร้อยแปดเก้าห้านะครับที่มีขา แต่ว่าเราก็จะทำขาใหม่ เพราะว่าขาเดิมเขามันจะอยู่ด้านในนะครับเนาะมันถ้า ปลายท่อเราออกมายาว ถ้าเราไป ยึดตรงหูเดิมอ่ามันก็จะแบกน้ำหนักเพราะว่าพวกนี้เป็นสแตนเลสเนาะมันไม่ได้เป็นเหล็กเหมือนท่อเดิม เทอร์โบก็จะตามนี้เลยครับ ชุดกรองนี้ถือว่าได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ในการดักฝุ่นนะครับ อถอดท่อตัวนี้ออกมาเนี่ยฝุ่นไม่มีเลย อยู่ใน ไอ ดี นี้ใส ก็ถือว่าผ่านครับ ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ติดตั้งกรองไปก็กลับมา เปิดดูมาอะไรดูน้ำมันนี่ยังใสๆอยู่นะครับ ก็มีขุ่นหน่อยๆแต่ว่าก็ ถือว่า ปลอดภัยเยอะครับ อันนี้ก็รอฟังเสียงอย่างเดียว คันนี้จะอยู่ที่เสริงสางนะครับเป็นรถใหม่ประมาณห้าเดือน เก้าแปดศูนย์แปด เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูครับ